8:29 น.นะคะบันทึกสนทนาในรายการบันทึกสถานการณ์ช่วงแรกเราไปที่เรื่องราวของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเพิ่งจะเสร็จกันไปหมาดๆเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเวทีรับฟังความคิดเห็นระดับจังหวัดของอุบลราชธานีหลังจากที่ตะลุยฟังกันในระดับอำเภอเรียกว่าครบทุกอำเภอสปช.ให้งบมาไม่พอจังหวัดเสริมนะคะดังนั้นอุบลราชธานีมีการฟังความคิดเห็นครบทุกอำเภอฟังจังหวัดแล้วด้วยลองมาดูกันว่าความคิดเห็นของชาวอุบลราชธานีกับการปฏิรูปประเทศจะเป็นอย่างไรนะคะวันนี้เราคุยกับสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติจังหวัดอุบลราชธานีท่านยังเป็นกรรมาธิการปฏิรูปสื่อ ปฏิรูปการสื่อสารมวลชนและเทคโนโลยีสารสนเทศด้วยอาจารย์นิมิตสิทธิไตรค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
ค่ะอุบลราชธานีฟังอย่างละเอียดเลยนะคะครบทุกอำเภอนะคะท่านคะ
ครับฟังอย่างละเอียดทุกอำเภอครับไม่ได้เลือกและไม่ได้เว้นเลยครับฟังทุกอำเภอ25อำเภอด้วยกันครับ
ค่ะ ค่ะ คนประมวลนี่เหนื่อยเลยนะคะเยอะขนาดนี้
ครับก็วันสุดท้ายวันที่31มีนาและเข้าสู่โหมดของ จัดเวทีจังหวัดวันที่4แล้วก็ทำถึงตี 3นะครับของวันสุดท้ายครับ
อ๋อ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างเชิญเลยค่ะ
ครับก็คือประเด็นที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นภาพรวมแต่จริงๆแล้วในการรับฟังความคิดเห็นนั้นเรามีหลักการของอุบลว่าต้องฟังเสียงประชาชนและประชาชนต้องได้ยินเสียงของสปช.นะครับ
อืม
แล้วก็ในหลักการที่ว่าประชาชนใกล้หรือไกลต้องได้ยินเท่ากันนะครับอันนี้คือหลักการที่เราลงพื้นที่
อืม ค่ะ
และผมประมวลออกมาเป็นทุกอำเภอประเด็นที่เรานำไปรับฟังนอกจากเรื่องด้านปฏิรูปแล้วเรายังกำหนดประเด็นร่วมนะฮะประเด็นร่วมในส่วนที่จะให้ออกมาในลักษณะที่ว่าเป็น
ค่ะ
แนวความคิดข้อเสนอของจังหวัดอุบลราชธานีชัดเจนก็หนึ่งคือเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน
อ๋อ
สองคือซื้อสิทธิ์ขายเสียง
ค่ะ
สามก็คือความเหลื่อมล้ำจากนั้นก็รวมถึงการแก้ปัญหาในระดับ อำเภอเพื่อจะรวมมาเป็นแนวความคิดในระดับจังหวัดเพื่อรวบรวมให้รู้ว่าอันนี้เป็นของแถมนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ก่อนที่จะมองไปข้างหน้าก็ต้องมองปัจจุบันก่อนนะครับ
อืมอืมค่ะ
ครับในส่วนนี้เราก็ได้ภาพรวมเป็นเชิงวิชาการออกมาว่าคนอุบลเราเนี่ยสนใจด้านการปฏิรูปด้านใดบ้างนะครับออกมาทั้งหมดเป็น ที่มากที่สุดก็จะเป็น5ด้านแรกนะครับมีด้านการเมืองด้านกฎหมายกระบวนยุติธรรมด้านการปกครองการศึกษาและก็สังคมสาธารณสุขครับ
ค่ะ อืม
และในส่วนของผลของการออกมาเนี่ยเราก็ได้ข้อสรุปค่อนข้างที่จะเป็นข้อสรุปที่เป็นความถี่รวมนะฮะไม่ว่าในเรื่องของเช่นเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยก็จะเข้าสู่โหมดของการใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดแล้วก็มีบทลงโทษที่ค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นนี่มีความคิดเห็นนะครับ
ค่ะ
และก็ต้องให้การปฏิบัตินั้นเป็นไปได้จริงนะครับเป็นไปได้จริงอันนี้คือส่วนของกระบวนการของการรับฟังเบื้องต้นในส่วนที่ผมย่อมาให้ฟังในหมวดที่ได้รับความคิดเห็นมากที่สุดนะครับ
ค่ะ
ต่อมาก็เรื่องของซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยที่น่าสนใจก็คือว่ามีเสียงออกมาว่าถ้าตรวจพบจับได้ ก็ให้มีโทษตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นน้ำหนักแต่ในส่วนของความเหลื่อมล้ำนั้นก็จะมองไปเรื่องของการให้โอกาสนะครับแต่ในรายละเอียดตรงนี้พอดีวันที่
โอ้ อืม
4 เมษาที่จัดไปเมื่อกี้นะฮะ
ค่ะ
เราก็ได้มีการเชิญตัวแทนจากอำเภอมาร่วมรับฟังในผลและเชิญกับตัวแทนของภาครัฐภาคเอกชนประชาชนสื่อมวลชนมาร่วม วิเคราะห์และก็รับฟังข้อคิดเห็นในภาพรวมของผลสรุปอีกทีหนึ่ง นะครับนี่คือช่วงเช้าก็จะได้ข้อมูลในการเพิ่มเติมเต็มที่จะนำเสนอช่วงบ่าย
อืม
แล้วก็เชิญตัวแทนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองประมาณ 1,000 คนนะครับ
ค่ะ
วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อหนึ่งให้มารับทราบข้อมูลร่วมกัน สองก็เพื่อที่จะให้เห็นภาพด้วยกันว่าจริงแล้วสภาพจริงในเรื่องของข้อคิดเห็นต่างๆเป็นอย่างไรเพื่อที่จะขับเคลื่อนโดยแนวความคิดของอนุกรรมการสปช.อุบลนั้นมองว่าถ้าประชาชนเอาด้วยทุกอย่างก็จะเดินหน้าได้นะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดประชาชนยังไม่เข้าใจหรือว่าเป็นเรื่องของเฉพาะเป็นเรื่องของสปช.อันนี้ก็จะทำให้ภาพความเป็นเจ้าของข้อมูล ไม่ชัดเจน
อืม
และเรามีข้อสรุปเพิ่มเติมในที่ประชุม1,000 คนนี้ด้วยนะครับว่า
ค่ะ
เขาเน้นให้เจ้าหน้าที่ต้องยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริต เน้นนำกฎหมายมาใช้บังคับอย่างชัดเจน เน้นเรื่องการกระตุ้นปลูกจิตสำนึกให้ออกมาร่วมกันคือมองส่วนรวมเป็นใหญ่นะครับและก็เน้นเรื่องของการจัดสรรความเท่าเทียมในเรื่องของงบประมาณและเรื่องของสิ่งที่ยังบกพร่องอยู่เติมเต็มให้เต็มโดยใช้กฎหมายรองรับนะครับ
อืม
ส่วนนี้ก็หลังจากนี้เราคงจะต้องนำข้อมูลทั้งหมดที่5อำเภอเนี่ยมาลงซอยตามช่องนะครับว่าช่องของการเหลื่อมล้ำเป็นอย่างนี้ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นอย่างนี้แล้วก็ในเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันรวมทั้ง18ด้านเพื่อสรุปและก็นำรายงานต่อแถลงเป็นต่อที่ประชุมผู้ว่าและก็ที่ประชุมของประชาชนเพื่อให้สปช.ไปตามอีกทีว่าในร่างรัฐธรรมนูญที่มีอยู่หรือกำลังจะทำอยู่เนี่ยมันสอดรับ แก้ไขปัญหาหรือความต้องการของพี่น้องชาวอุบล มากน้อยอย่างไรแบบไหน และเพื่อที่ให้ประชาชนได้ติดตามด้วยว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยทางภาคผู้ที่ออกแบบกติกาใหม่เนี่ย
อืม
ได้ลงรายละเอียดลงมาถึงพื้นที่หรือไม่ครับ
อืมค่ะ ดูข้อมูลจากที่ทางทีมงานที่อุบลส่งมานะคะท่านคะ
ครับ
ประเด็นปฏิรูปเนี่ย18ด้านก็คือ ตามประเด็นของกรรมาธิการ สภาปฏิรูปเลยใช่ไหมคะที่เรา
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ฮะ ลงไปถามทั้งหมดเลยแล้วก็จัดอันดับมาเป็น5อันดับแรก
ครับใช่ครับ
ด้านการเมือง
ก็คือ
ค่ะ
ครับคือเรามองนี้ครับว่าอยากจะให้ประชาชนเนี่ยติดตามได้อย่างไรนะครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือสิ่งที่เขามีในใจหรือคือต้องการนั้นคืออะไรเพื่อที่ทางสปช.พื้นที่จะได้ไปดูในหมวดของร่างรัฐธรรมนูญโดยหมวดของปฏิรูปเนี่ย
อืม
มันมีบ้างไหมหรือมีแล้วก็จะได้กลับมาแจ้งให้ประชาชนทราบว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญนะปรากฏอยู่ในแผนของการปฏิรูปอยู่นะครับอันนี้คือ
อืม
แต่ก็ได้บอกกับพี่น้องว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยเราก็คิดองค์รวม ไม่สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้ทุกชิ้นทุกอันแต่ว่าจะต้องได้มีมรรคมีผลในส่วนใหญ่ที่เป็นรูปธรรมที่มองแล้วเป็นภาพรวมที่ไปด้วยกันนะครับ
อืมค่ะบรรยากาศ ในแต่ละเวทีเป็นยังไงบ้างนะคะอาจารย์คะ
ในบรรยากาศในเวทีนั้นต้องยอมรับว่าพี่น้อง มีความกล้า คือจากเวทีแรกๆก็ไม่ค่อยได้มีแสดงออกเท่าไหร่แต่เราใช้สื่อมวลชนเข้ามาสมทบนะครับคือใช้สื่อกระจายเสียงเครือข่ายทีละ20
ค่ะ อืม
30 ถึง 40 สถานีเครือข่ายก่อเกี่ยวกันเวทีหลังๆเนี่ยก็จะเป็นเวทีที่หลังจาก 3-4 เวทีไปแล้วเนี่ยพี่น้องสบายใจที่จะมาพูดว่าสิ่งที่พูดเนี้ยสามารถที่จะบันทึกและนำไปขับเคลื่อนขยายต่อได้แต่ทุกเวทีก็บอกนะครับว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยบางส่วนมันจะเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนท้องถิ่นบางส่วนมันจะเป็นเรื่องของส่วนรวมเพราะนั้นเราจะขออนุญาตที่จะมองภาพรวมก่อนแล้วก็ค่อยเติมต่อมาถึงภาพปฏิบัติ
อืม อืม
แต่ที่ชัดเจนที่สุดก็คือปัญหาพื้นที่นั้นพี่น้องได้รับการตอบรับแน่ๆเพราะว่า
อืม
ผมได้ประสานท่านผู้ว่าแล้วว่าสิ่งที่เป็นปัญหาที่เราขออนุญาตเติมไประหว่างเวทีนั้นจะสรุปและมอบให้ท่านผู้ว่าให้กลายเป็นวาระจังหวัดนะครับ
อืมค่ะเพราะบางเรื่องสามารถจัดการได้ในระดับพื้นที่
ครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะบางเรื่องเนี่ยอย่างเช่นเรื่องยาเสพติดนะฮะที่เป็นปัญหาสำคัญที่พี่น้องบอกมา
ค่ะ อืม ค่ะ
ปัญหาในส่วนของปัญหาเยาวชนปัญหาเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ธุรกิจคอร์รัปชันที่เขาให้ข้อมูลนะครับ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้สามารถดำเนินการในทางปฏิบัติโดยองค์กรองค์การของกรมการจังหวัดได้เลยอันนี้ก็จะให้ข้อมูลไปนะครับ
อืม ค่ะ
ครับเป็นภาพรวมนะครับไม่ได้มองในลักษณะรายละเอียดเป็นเฉพาะแต่เรามองภาพรวมว่าขณะนี้ปัญหายาเสพติดรุนแรงมากจะทำกันอย่างไร
ค่ะ ค่ะ อืม
ท่านผู้ว่าก็มาในเวทีก็บอกว่า สิ่งเหล่านี้ต้องร่วมกันวันนั้นเราก็ทำฉันทามติร่วมกันว่าเราจะร่วมกับทางจังหวัดร่วมกับสปช.ที่จะเดินหน้าช่วยกันร่วมกันเพราะว่าผมให้ข้อมูลไปว่าถ้าพี่น้องออกมาคิดออกมาทำออกมาช่วยกันบางเรื่องที่ว่ายากก็สามารถทำได้ครับ
อ่ะ ใช่ค่ะหลายเรื่องต้องช่วยกันไม่ใช่นั่งรอให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนทำ
ครับ ใช่ครับ ครับตอนนี้ทางสปช.บนก็จะเน้นว่างานปฏิรูปเนี่ยไม่ใช่สูตรสำเร็จ
นะคะ อืม
งานปฏิรูปก็คือการเดินออกมาแล้วก็ดูปัญหา ด้วยกันว่าปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาที่ทางราชการเอามาให้แต่ปัญหานี้เป็นปัญหาที่เราด้วยกันคิดออกมาเพราะฉะนั้นปัญหานี้ต้องเป็นของเรา
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องช่วยขับเคลื่อนด้วยกันและก็การขับเคลื่อนนั้นต้องใช้เวลาบางส่วนและบางส่วนไม่สามารถทำได้เลยบางส่วนก็ต้องใช้เวลาแต่ส่วนใหญ่การปรับโครงสร้างใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
ต้องใช้เวลาครับต้องใช้เวลาครับ
ค่ะ เวลาเราจัดงานแบบนี้มักจะมีเสียงคนพูดว่าทำไมไม่เห็นเชิญฉันอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เวลาเชิญเราเชิญยังไงแล้วคนที่ไม่ได้มาวันนั้นเนี่ยจะฟังเขายังไงอ่ะ
ครับ ครับเป็นไปด้วยหลักการคือการเชิญคงเชิญทั้งหมดไม่ได้แต่เราเชิญเรากระจายกลุ่มนะฮะกระจายกลุ่มเป็นพระเป็นทางด้านภาคเอกชนประชาชนเครือข่ายหรือว่าเป็นกลุ่มของท้องถิ่นเนี่ยเอามารวมกันนะครับอันที่หนึ่งนะครับ
ฮะ ฮะ อืม ฮะ ค่ะ อืม ฮะ
อันที่สองประเด็นที่ถามเนี่ยชัดเจนครับเราก็เติมเต็มโดยที่ว่าไม่ได้มาแต่ว่าสื่อสารได้โดยใช้สื่อ
อืม
ชุมชนเนี่ยกระจายเสียงออกไปทุกเวทีเรากระจายได้ประมาณสักตีว่าเกินกว่า30สถานีแล้วก็เป็นพื้นที่ของอำเภอเพราะนั้นจะมีการส่งสัญญาณมาทางโทรศัพท์นะครับว่าเห็นด้วยอย่างนั้นเห็นด้วยอย่างนี้มีเข้ามาแต่ส่วนใหญ่ที่สอบถามไปแล้วก็ได้ยินครับว่าได้มีการเปิดเวทีนะครับ
อ๋อ ฮะ ฮะ อ๋อ อืม
แต่ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญก็คือตัวกระตุ้นสำคัญที่สุดก็คือทำอย่างไรให้พี่น้องเป็นเจ้าของข้อมูลนี้ทำอย่างไรให้พี่น้องได้ติดตามข้อมูลนี้
อืม อืม
ทำอย่างไรที่ผมจะสรุปให้ได้ว่าประเด็นที่อุบลมีอย่างนี้นะ
อืม
แล้วก็คอยติดตามในเรื่องของกระบวนการที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้คือยกร่างรัฐธรรมนูญ
ฮะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่เราไปกระตุ้นว่าต้องออกมาฟังต้องออกมาคิด
อืม
ต้องออกมาติชมออกมามีความเห็นตั้งแต่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
เพราะว่าผมเชื่อว่าประชามติก็คือบทที่เอาไม่เอาแต่มันแก้ไม่ได้
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้มันแก้ได้
อืม
ถ้าเราติดตามพร้อมกันแล้วก็ระหว่างก่อนอภิปรายอยากเสนอว่าให้สปช.ไป
อืม
เน้นเรื่องอะไรก็ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะมาคุยกันดูในระดับรวมว่าไอ้เนี่ยมันเป็นของส่วนตัวส่วนเฉพาะถิ่นหรือเปล่าหรือว่าเป็นของรวม
ค่ะ อ่า
ผมก็จะขออนุญาตว่าเอาของรวมก่อนนะเพราะของรวมนี่เวลาไปเสนอเนี่ยมันจะได้รับความเห็นชอบ
อ่า ค่ะ
ถ้าของสุดเฉพาะจังหวัดอุบลเนี่ยเราจะรอไว้ก่อน
อืม
แล้วก็จะหาช่องทางที่จะไปดูว่ามันจะมีช่องทางไปสู่เป้าหมายการแก้ปัญหาอย่างนั้นได้หรือไม่
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าหลักมันได้นะหลักมันได้กุญแจมันมี
อ่า
แล้วต่อไปกฎหมายลูกมันจะทำเนี่ยมันจะช่วยเชื่อมโยงไปเอง
อืม
เพราะนั้นก็พยายามจะชี้ให้พี่น้องชาวอุบลรู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องมองภาพรวมตรงกันก่อน
อืม
นะครับตรงกันก่อนครับ
ฮะ ทีนี้กระบวนการหลังจากเนี้ยพอเราได้ความคิดเห็นแล้วอ่ะ
ครับ
อาจารย์จะเอาไปทำยังไงต่อหรือว่าสปชวางแนวไว้ยังไงคะ
ครับคืออย่างนี้ครับพอข้อมูลเข้ามา25อำเภอซึ่งเราเป็นจังหวัดแรกที่เราทำกับทางกับที่เป็นนโยบายนะคือนโยบายคือจังหวัดแล้วก็ไปอำเภอเราทำอำเภอกลับมาเป็นจังหวัด
อืม ค่ะ
แล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมดให้เร็วเสร็จทันก่อนร่างรัฐธรรมนูญจะเข้าการพิจารณา
อืม
ผมก็จะเอาข้อมูลเนี่ยกำหนดประชุมกันแล้วก็เอาข้อมูลมาหยอดตามกล่องต่างๆว่าในความคิดเนี่ยในกล่องของด้านปฏิรูปมันอยู่ตรงไหน
อืม อ๋อ
เราก็ใส่ไว้ก่อนแล้วก็ด้านที่ประชาชนเน้นที่สุดอยากเห็นที่สุดเราก็ใส่ลงไปแล้วก็พยายามที่สื่อสารว่าสิ่งที่ท่านเน้นเนี่ย
ฮะ อืม
สปช.จะไปดูแล้วก็สื่อสารกันทุกวันนะฮะว่า
ค่ะ อ่า
จากนี้ไปมีเรื่องใดบ้างที่เราได้มาแล้วเราจะเน้นจะทำยังไงจะไปถึงไหนยังไงจะรายงานตลอดนะครับเพื่อจะให้ทางประชาชนได้มีส่วนร่วมแบบเหมือนกับว่าเป็นของเขาเองไม่ใช่เป็นแนวความคิดว่าสปช.ไปคิดไปทำแล้วกลับมาบอกครับ
อืม อืมค่ะ ค่ะ ฮะ
ครับ
ใส่กล่องนี่คือกล่องของอุบลหรือกล่องรวมของสปชคะ
กองรวมอุบลก่อนครับแล้วก็
อ๋อกล่องรวมอุบลฮะ
ส่วนข้อมูลที่ได้มาทั้งหมดต้องส่งไป ในสภาอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าสภานั้นต้องเป็นรอ77จังหวัดรวมไหมครับ
อ๋อจะไปรวม
ดังนั้น จะไปรวมที่77จังหวัดแล้วก็เป็นออกมาอีกทีหนึ่งแต่ว่า
อืม
เงื่อนไขของการทำครบทุกอำเภอเสร็จก่อนร่างเนี่ยจะไม่เท่ากัน
อ่า
แต่อุบลก็เน้นว่าต้องทำให้เสร็จก่อน
ค่ะ
เพราะเราจะได้ข้อมูลมาเพื่อที่ใช้ประโยชน์ได้เพราะว่า มีสิ่งหนึ่งที่ปรากฏเสมอว่าฟังจริงไหมเอาไปใช้ประโยชน์จริงไหม
อืม อ่า
แล้วสิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันมีประโยชน์ไหมหรือเป็นแค่พิธีกรรมอย่างเดียว
ค่ะ
ตรงนี้เราก็เลยเน้นว่าไม่ใช่พิธีกรรมครับฟังจริงๆ
อืม
และฟังของท่านจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเมคเอา
อืม
ทุกอันนี้สามารถพิสูจน์ได้มันมาจากพื้นที่มาจากระดับ
อืมค่ะ
เพราะว่าวันสุดท้ายเนี่ยเราเชิญตัวแทนของอำเภอละ5คนเข้ามาร่วมประชุมจังหวัดด้วยครับ
อ๋อนะคะ
มารวมด้วยครับครับ
ได้ค่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องติดตามดูกันว่าทั้งหมดนี้ไหลไปรวมกันแล้วจะเป็นยังไงแล้วจะมีตรงไหนยังไงบ้างอาจจะต้องบอกกล่าวกันมากๆเยอะๆว่าไม่ใช่ว่าทุกความคิดเห็นจะต้องไปบรรจุอยู่ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับอันนี้ถูกต้องครับคือว่าเราพยายามจะเน้นว่าท่านคิดเรารับ
อ่า อืม อืม
แต่สุดท้ายต้องมีหลักการว่ากระบวนการว่าอันไหนจะเป็นตัวที่เราสามารถที่จะ
มีกระบวนการ
บรรจุในรัฐธรรมนูญได้ อย่างเรื่องของมีความต้องการว่าอยากได้เป็นสภาพลเมืองเนี่ยอันนี้ก็มีแนวโน้มเป็นไปได้นะครับแต่อาจจะมีรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกับที่ประชาชนต้องการทั้งหมด
อ่าค่ะ อ่า อ่า
แต่ว่าเป้าหมายมีหรือเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องซื้อสิทธิ์ขายเสียงมีแน่นะครับ
อืม
ในกระบวนการจะไปสู่กระบวนการถึงขั้นแบบตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตหรือไม่เนี่ยก็ต้องดูว่าความเหมาะสมเป็นอย่างไรแบบไหน
ใช่ค่ะใช่นะคะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นิมิตมากค่ะ
ครับครับใช่ครับครับ ครับ ครับครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ฟังคะอาจารย์นิมิตสิทธิไตรนะคะสมาชิกสภาปฏิรูปจังหวัดอุบลราชธานีเป็นกรรมาธิการปฏิรูปสื่อสารมวลชนและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เน้นยิ่งฟังยิ่งตื่นเต้นนะคะลองนึกภาพดูว่าเมื่อข้อมูลจากทุกจังหวัด จากความเห็นของประชาชนในทุกพื้นที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศ ไหลมาอยู่ด้วยกันเนี่ยลงกล่องแยกเป็นด้านต่างๆแล้วเนี่ยค่ะ แต่นั้นดูบางเรื่องอาจจะแยกกันไม่ขาดนะมันพันด้านนั้นด้านนี้แต่ว่าเขาก็ต้องไปจัดเพื่อที่จะจัดหมวดหมู่เพื่อที่จะทำความคิดเห็นสรุปมาให้ได้เนี่ยนะคะโอ้โหตรงนั้นจะเป็นยังไงนี่น่าสนใจมากนะคะ แล้วก็สปช.ก็จะประชุมพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญ เดือนเมษายนเนี่ยนะคะไม่เดือนหน้าแล้ว 20-26 อันนี้ยิ่งน่าตื่นเต้นใหญ่นะคะ ต้องติดตามกันคาดว่าน่าจะมีการถ่ายทอดปกติการประชุมก็จะมีการถ่ายทอดให้ได้ฟังกันอยู่แล้วนะคะ ทั้งทางทีวีวิทยุของสภาแล้วก็แห่งประเทศไทยด้วยนะคะวิทยุแห่งประเทศไทยด้วยที่ถ่ายทอดกันนะคะ